สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 66 มองอย่างเป็นธรรม ด้วยสถานะของจี้อ๋องย่อมไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างกรมกลาโหมกับกรมคลังเขาจึงตรงเข้าประเด็นทันทีการประลองครั้งนี้ยากจะตัดสินใครแพ้ใครชนะท้ายที่สุดแล้วผู้ประลองทั้งคู่ก็แข่งขันในเรื่องที่แตกต่างกันหากเป็นการแข่งขันพลังกายฉินเฟิงย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหนิงหู สิ้นประโยคนั้นหนิงชิงเฉวียนพลันยินดีเขาแอบถอนหายใจสมแล้วที่เป็นท่านอ๋องผู้เฒ่ายุติธรรมจริงๆหนิงหูที่ดูหดหู่อยู่ตลอดเวลาดวงตาลุกวาวขึ้นมา ส่วนเสนาบดีกรมกลาโหมก็แทบจะคุกเข่าคำนับจี้อ๋องในทันที ฉินเทียนหูใจเต้นรัว แม้จี้อ๋องจะไม่ได้จงใจทำร้ายฉินเฟิงแต่เห็นได้ชัดว่าเขาเห็นด้วยกับคำพูดฝ่ายกรมคลังหากบุตรชายของเขาถูกตัดสินว่าพ่ายแพ้ความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาก็จะไร้ประโยชน์ เมื่อมองไปที่ฉินเฟิงซึ่งนั่งไขว้ขาเคี้ยวเมล็ดแตงโมทำท่าทางเหมือนไม่ใช่เรื่องของตนเองอยู่ไม่ไกลฉินเทียนหูก็แทบจะอาเจียนออกมาเป็นเลือด ในขณะที่ทุกคนคิดว่าจี้อ๋องจะตัดสินให้หนิงหูชนะจี้อ๋องกลับเปลี่ยนเรื่อง แต่ดูเหมือนทุกท่านจะมองข้ามเรื่องการเดิมพันไปนี่ไม่ใช่การประลองระหว่างบุรุษแต่เป็นการพนันอย่างชัดเจน ในเมื่อเป็นการพนันก็ต้องอธิบายกฎทั้งหมดให้ชัดเจนการที่ทุกท่านไม่อธิบายกติกาให้กระจ่างตั้งแต่แรกก็เท่ากับว่ายอมรับการต่อสู้ด้วยสติปัญญาแล้วต่อให้ฉินเฟิงจะฉวยโอกาสเล่นลูกไม้จริงๆแต่ก็ไม่ได้ถือว่าผิดกฎของการเล่นพนันครั้งนี้ ประการที่สองแม้ฉินเฟิงจะชนะการประลองทั้งสองครั้งด้วยสติปัญญาแต่ไม่ว่าจะคานงัดหรือรอกเชือกต่างก็ถูกสร้างขึ้นอย่างเปิดเผยต่อหน้าทุกท่านนี่ถือเป็นการใช้ปัญญามากกว่าการใช้เล่ห์เหลี่ยมเสนาบดีกรมคลังกล่าวว่าวิธีการของฉินเฟิงต่อให้เป็นเด็กวัย3 ขวบก็สามารถเอาชนะหนิงหูได้นี่ไม่ถือเป็นการพิสูจน์หรือว่าทักษะอันชาญฉลาดของฉินเฟิงมีประโยชน์และใช้งานได้จริง ใต้เท้ากรมโยธาก็อยู่ที่นี่ด้วยเขาย่อมเข้าใจหลักการของคานงัดไม่ทราบว่าใต้เท้าสามารถสร้างคานงัดเพื่องัดหม้อทันทีได้อย่างฉินเฟิงหรือไม่ เมื่อเผชิญกับคำถามของจี้อ๋องกรมโยธาก็ไม่กล้าลังเลจึงรีบส่งผู้ช่วยเสนาบดีไปตอบว่าขอตอบท่านอ๋องผู้เฒ่าหลักการของคานงัดหาได้ซับซ้อนไม่แต่ปัญหาคือหม้อนั้นหนักเกินไปต้องคำนวณอย่างรอบคอบจึงจะสามารถงัดหม้อได้ด้วยกำลังที่เหมาะสมนอกจากนี้ความแข็งแรงของไม้ที่ใช้ทำคานงัดเองก็เป็นปัญหาเช่นกัน เมื่อไม้ธรรมดายาวขึ้นระดับหนึ่งมันจะไม่สามารถรับน้ำหนักของตัวเองได้อย่าว่าแต่ยกหม้อเลยเกรงว่าไม้จะหักตั้งแต่แรกแล้วถ้ากระหม่อมมองไม่ผิดไม้ที่ฉินเฟิงใช้เป็นไม้เนื้อแข็งอีกทั้งบนไม้ก็มีส่วนต่อประสานนอกจากการใช้ตะปูจับเพื่อเชื่อมต่อก็ยังมีเชือกจำนวนมากพันอยู่รอบๆด้วย หลังจากคำนวณอย่างรอบคอบแล้วฉินเฟิงแก้ไขปัญหาเรื่องความแข็งแรงของท่อนไม้ได้ในครึ่งถ้วยชามากไปกว่านั้นผลลัพธ์ที่ออกมายังประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกอีกด้วยต่อให้เรียกช่างฝีมือหลายสิบคนมาจากกรมโยธาก็ยังต้องใช้เวลาสักหนึ่งก้านธูปเพื่อก่อสร้างให้แล้วเสร็จ เมื่อได้ยินคำตอบจากผู้ช่วยเสนาบดีกรมโยธาเหตุการณ์โดยรอบก็เงียบลงแม้แต่กรมคลังที่ก่อนหน้านี้ส่งเสียงฮึดฮัดก็ยังไม่ขยับ พระเนตรของฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงเป็นประกายคราแรกแม้แต่พระองค์ยังเชื่อว่าฉินเฟิงแค่ใช้กลอุบายคิดไม่ถึงว่าการสร้างคานงัดจะต้องใช้ทักษะอันประณีตเช่นนี้เมื่อนึกถึงกลยุทธ์ทางทหารและภาพส่วนประกอบหน้าไม้ที่ฉินเฟิงเคยนำเสนอฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงก็ยิ่งชื่นชมฉินเฟิงมากขึ้น เซี่ยอวินเอ๋อยกมือปิดปากสายตาที่มองไปยังฉินเฟิงค่อยๆเปลี่ยนไปคาดไม่ถึงว่าเจ้าคนไร้ยางอายผู้นี้จะมีความสามารถจริงๆจี้อ๋องหันกลับมามองทุกคนด้วยรอยยิ้มฉินเฟิงชนะการประลอง2 ครั้งติดต่อกัน โดยอาศัยความสามารถของตนเองหาใช่การฉวยโอกาส ดังนั้นข้าขอประกาศว่าฉินเฟิงชนะ สิ้นประโยคนั้นปฏิกิริยาของผู้คนที่อยู่รอบๆก็แบ่งออกเป็นสองฝั่งทันทีฝ่ายกรมคลังไร้ชีวิตชีวาในขณะที่ฝ่ายกรมกลาโหมส่งเสียงร้องยินดี ขุนนางที่วางตัวเป็นกลางก็แสดงความยินดีกับฉินเทียนหูด้วยเช่นกัน ขอแสดงความยินดีกับใต้เท้าฉินเฟิงไม่เพียงแต่ชนะอย่างยุติธรรมเท่านั้นแต่ยังต่อสู้ด้วยสติปัญญานี่เป็นเรื่องดีจริงๆในความคิดของข้าการที่นายน้อยฉินเฟิงสามารถเอาชนะได้ครั้งนี้ต้องขอบคุณการสั่งสอนที่ดีของใต้เท้าฉินด้วย ก่อนหน้านี้ที่ได้ยินบทกวีออกด่านของฉินเฟิงข้าก็ตกใจมากแล้วไม่คิดว่านายน้อยฉินจะมีความชำนาญด้านนี้เช่นกันบิดาพยัคฆ์ไร้บุตรสุนัขโดยแท้ข้านับถือยิ่งยิ่ง ฉินเทียนหูถูกรายล้อมไปด้วยคำชมจากทุกทิศทุกทางจึงอดไม่ได้ที่จะหน้าแดงคิ้วของเขาเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจมองบุตรชายด้วยสายตาลึกล้ำเด็กคนนี้ยังไร้กังวลเช่นเคยทว่าเสนาบดีกรมกลาโหมไม่ได้โกรธเหมือนแต่ก่อนเขาถอนหายใจบางทีลูกๆหลานๆก็มีโชคชะตาเป็นของตัวเองไม่แน่ว่าเด็กคนนี้อาจจะฉลาดแต่แกล้งโง่ก็ได้ ความหวังที่หนิงชิงเฉวียนสร้างขึ้นพังทลายลงในพริบตาร่างทั้งร่างทรุดลงกับพื้น ใบหน้าของหนิงชิงเฉวียนเดี๋ยวแดงเดี๋ยวซีดบางครั้งก็ขบฟันกรามแน่นบางครั้งก็ถอนหายใจหนักความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำลายอนาคตของจวนหยงอันโหอย่างสิ้นเชิงภายภาคหน้าหากฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงสามารถหาเหตุผลมายกเลิกการสืบทอดตำแหน่งของหนิงหูตระกูลหนิงที่ไร้อำนาจบารมีจะแตกต่างอะไรจากชาวบ้านทั่วไป แม้ใบหน้าของเสนาบดีกรมคลังจะไม่น่ามองเช่นกัน แต่อย่างไรเรื่องในวันนี้ก็มีตระกูลหนิงแบกรับไว้ไฟกองนี้จึงยังลามไปไม่ถึงกรมคลังถือได้ว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้าย เพียงแต่ตอนนี้ไม่เหลือข้ออ้างสำหรับการยกเลิกศึกกับเป่ยตีอีกต่อไปแล้ว ฉินเฟิงที่นั่งรับชมเรื่องสนุกมานานวิ่งดุกดิกไปหาจี้อ๋องต่อหน้าต่อตาขุนนางกรมคลังชายหนุ่มทำท่าประจบประแจงพลางเอ่ยขอบคุณท่านจี้อ๋องที่ช่วยเหลือ จี้อ๋องที่กำลังดื่มชาแทบจะพ่นน้ำออกมาจากปากรีบมองไปที่ฉินเฟิงจากนั้นก็ลดเสียงลงแล้วเอ่ยตอบเจ้าเด็กตัวแสบอย่ามาพูดจาไร้สาระใครช่วยเหลือเจ้ากันอ๋องอย่างข้าก็แค่ว่าไปตามเนื้อผ้าเท่านั้นเอง รอยยิ้มของฉินเฟิงไม่ได้หายไปเขาจงใจตะโกนเสียงดังฮ่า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 ท่านอ๋องผู้เท่ายุติธรรมที่สุดหลานชายขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ใบหน้าของจี้อ๋องเขียวคล้ำแทบจะทุบถ้วยชาลงบนหัวของนายน้อยฉิน คนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าทำไมจี้อ๋องถึงมีท่าทีตอบสนองที่รุนแรงเช่นนี้แต่ฉินเฟิงกระจ่างดีอยู่ในใจ อ๋องผู้เฒ่าและฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงมีความสัมพันธ์ทางสายโลหิตเขาย่อมต้องช่วยฝ่าบาทแก้ปัญหาช่วยฉินเฟิงก็เท่ากับช่วยฮ่องเต้คนทั้งลานนี้อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อฮ่องเต้ได้มีเพียงจี้อ๋องที่จะไม่ทำเช่นนั้นวางตนออกจากราชสำนักหรือมองอย่างเป็นธรรมหรือประโยคพวกนี้ฟังให้พอสนุกเป็นใช้ได้อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนัก ฉินเฟิงแซงทำเป็นไม่เห็นสายตาที่แทบจะกินเนื้อคนของจี้อ๋องเขายังคงเปิดเผยสายสัมพันธ์ส่วนตัวของตนกับอ๋องเฒ่าอย่างไร้ยางอายต่อไป ท่านอ๋องเฒ่าน้ำตาลพวกนั้นท่านกินไปก่อนพอหมดแล้วแค่ส่งบ่าวรับใช้มาบอกก็พอ หลานชายจะเอามาส่งให้ท่านเอง จี้อ๋องอายุมากแล้วเขาเกือบจะโกรธเป็นลมคราวนี้ต่อให้กระโดดลงแม่น้ำหวงเหอก็คงไม่สามารถล้างมลทินได้ไม่นานข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวงว่าจี้อ๋องมีสายสัมพันธ์ส่วนตัวกับนายน้อยฉิน ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงเห็นทุกการกระทำของฉินเฟิงแจ่มแจ้งอดไม่ได้ที่จะทรงพระสวนเสียงดังเจ้าเด็กคนนี้รู้วิธีหาทางสร้างสายสัมพันธ์เสียด้วยความสัมพันธ์ที่ไร้ยางอายเช่นนี้เปิดมุมมองใหม่ๆให้เจิ้นจริงๆขณะเดียวกันสาวใช้ตัวน้อยที่ทำหน้าที่สืบข่าวก็วิ่งกลับไปที่ห้องโถงด้านข้างด้วยอาการหอบหนัก แขกสตรีที่รออยู่อีกด้านร้อนใจมานานแล้ว เมื่อเห็นว่าในที่สุดสาวใช้ก็กลับมาจึงเริ่มซักถาม เป็นอย่างไรบ้างรู้ผลหรือยัง
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก